ครับก็สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับยินดีต้อนรับสู่ Ragnarok Online ช่องTuM2329นะครับผม วันนี้นะผมจะมาพูดเกี่ยวกับกรณีการลงดันนะครับ5 dungeon นะครับผมนะที่ 2024 นะครับที่เพื่อนๆหลายคนนะครับซึ่งเข้ามานะครับหรือว่าเป็นผู้เล่นใหม่ผู้เล่นเก่านะครับผมนะก็ดีนะครับผมนะเดี๋ยวอีกไม่กี่วันข้างหน้าครับก็จะหมดกิจเก็บเวลแล้วนะครับผมนะก็คนเล่นส่วนใหญ่เพื่อนๆส่วนใหญ่เนี่ยก็ต้องลงดันกันแล้วแหละนะครับผมนะแต่ทีเนี้ยคือผมรวบรวมนะครับก็คือในบรรดาเพื่อนๆผมนะที่ลง ดันล่าการ์ดบอสหรือว่าลงดันอยู่เนี่ยคือตอนนี้คือลงดันอะไรกันบ้างแล้วนะฮะแล้วก็เดี๋ยวจะมีแถมให้ด้วยนะครับเกี่ยวกับเรื่องการหาเงิน M ด้วยตอนช่วงในท้ายคลิปนะครับผมนะว่าเขาทำกันยังไงถึงเราจะอยู่รอดอะในการเล่นเกมเนี้ยแบบที่เราแบบว่าโอเคด้วยนะในการลุ้น rare แล้วก็หาเงิน M ด้วยอะไรเงี้ยนะครับผม อ่ะ ก็เดี๋ยวผมจะมาแนะนำเพื่อนๆอย่างนี้ก่อนนะครับว่า สิ่งแรกเลยก็คือตัวละครนะครับมีผลมากๆนะครับเกี่ยวกับการลุ้นการ์ดนะครับแล้วก็การหาเงิน M นะครับผมนะมีผลมากๆเลยนะครับใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปเก่าๆพวกนี้นะครับก็อย่าลืมกลับไปดูนะครับผมนะผมจะให้ประมาณ5 dungeon แล้วกันนะครับที่คนส่วนใหญ่ก็ลงกันนะครับเป็น dungeon หลักๆเกี่ยวกับการล่าการ์ดนะครับผมนะดันแรกเลยนะที่ผมให้เลยนะครับในการล่าการ์ดคือดันเซนแลบนะครับผมนะก็ยังลงได้อยู่นะในปี 2024 นี้นะครับผมนะ ก็เพื่อนๆทุกคนก็สามารถลงได้ทุกวันดันนี้เข้าได้ตอนเลเวล140ต้องทำ quest เปิดดันด้วยนะครับผม quest เปิดดันเนี่ยสามารถดูช่องกมลเวได้นะครับผมนะครับผมถามว่าดันนี้ถามว่าทำไมต้องลงเพราะว่าดันนี้ลง1ครั้งนะก็จะสามารถเจอบอสได้ทั้งหมด3ตัวนะเป็น MVP แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็จะมีพวก mini boss ที่ปะปนมาด้วยครับก็ขึ้นอยู่ที่ดวงเรานะครับว่าเราจะเจอบอสอะไรนะครับผมนะ ก็ดันเนี้ยตอนนี้คือมันมีแต่นะครับแต่เนี่ยถ้าเราเลเวล200เราจะรีดันแล้วก็ลงได้อีกครั้งหนึ่งก็คือเจอบอสอีก3ตัวนะครับแล้วก็มีศาลเจ้านะที่อยู่ข้างล่างพอร์ตนะครับผมนะใครยังไม่ไปดู คลิปการลงเซลบวันละ3ครั้งต่อรอบอะไรเงี้ยก็อย่าลืมไปดูคลิปที่ผมทำลงไปนะครับผม ก็เซลบเป็นอันดับหนึ่งเลยที่เพื่อนๆทุกคนต้องลงนะครับ ดันที่2ที่แนะนำให้ลงเลยนะฮะ2024 นี้ลงไปแบบยาวๆเลยนะครับผมนะก็คือ Wolf Shape นะครับก็คือแลบ4นะดันนี้ไม่มีออร่าเขียวนะบอสก็ค่อนข้างที่จะฆ่าง่ายแต่ก็จะมีจุดที่แบบว่ามันก็หงุดหงิดเหมือนกันก็คือตอนที่เราฆ่ามันไปแล้วเลือดเกินครึ่งหนึ่งไปแล้วนะสมมติว่าบอสเลือด3ล้านนะครับ เราฆ่าไปแล้ว1.5 ล้าน 1.6 ล้าน 7 หรือว่า2ล้านกว่าแต่บอสยังไม่ตายแต่ก็เกือบตายแล้วเนี่ยแล้วบอสสามารถเดินมาตีเราหรือว่าทำ damage กลับใส่เราได้แล้วบอสจะมีฟังก์ชันพิเศษในการเรียกลูกน้องนะครับมาเยอะมากนะครับใน map แลบ4นะครับก็คือในห้องทดลองของ Wolf Chef เนี่ยก็คือจะเรียกมาเต็มเลยก็ยิ่งคุณอยู่นานยิ่งบอสตีแล้วได้เรื่อยๆมันก็จะเรียกมาอีกเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนแบบบอสมันแบบจนแบบมอนพวกคาร์ดบอสเนี่ยมันเยอะเต็ม map ไปหมดเลยคุณก็จะสู้ไม่ได้แน่นอนนะครับเพราะว่า แต่ละตัวก็โหดๆทั้งนั้นนะครับผมนะก็อันดับที่2ก็คือ Wolf Chef หรือว่า Biolab 4นะฮะที่แนะนำให้ไปลงเลยอันดับ3นะครับที่แนะนำให้ไปลงเลยก็คือ100ชั้นนะครับ100ชั้นน่ะเดี๋ยวเร็วๆนี้เดี๋ยวผมจะทำคลิปเกี่ยวกับการหาโลวาด้วยนะครับผมนะก็บอกเก่าๆคร่าวๆไว้ก่อนนะครับว่าการลง100ชั้นเนี่ยนอกจากจะลุ้นขยะบอสเยอะแล้วก็ลุ้นการ์ดได้เยอะด้วยทุกๆ5ชั้นก็จะเจอบอสนะฮะที่เราต้องเจออยู่แล้วเราก็จะสามารถรู้ได้เลยนะว่าบอสชั้นนี้คือบอสอะไรนะครับผมแล้วก็บอสชั้นนี้คือบอสอะไรนะครับผมนะเราก็จะรู้นะครับรู้หมดเลยนะว่าแล้วข้อดีของ100ชั้นผมไม่รู้ว่าทุกคนรู้กันหรือเปล่านะครับผมนะหรือคนเก่าๆก็อาจจะรู้แต่คนที่ลงประจำผมว่าก็น่าจะรู้อยู่แล้วแหละแล้วว่า100ชั้นเนี่ย มันสามารถจ้ำกระโดดข้ามไปชั้นสูงๆได้เลยนะโดยที่เราไม่ต้องไล่ไปทีละชั้นนะครับผมนะโดยการใช้ทรายในการลง100ชั้นเนี่ยมันจะแจกเรื่อยๆอยู่แล้วทุกๆ5ชั้น10ชั้นอะไรเงี้ยมันก็จะแจกอยู่เรื่อยๆอยู่แล้วนะครับผมนะ ก็เราสามารถใช้ทรายประมาณ3อันนะฮะ ทรายประมาณ3อันในการกระโดดข้ามไปนะครับผมนะ ถามว่าข้อดีของการกระโดดข้ามไปเนี่ย ก็จะทำให้เราได้เจอบอสตัวที่เรา <laughs> อยากจะเจอได้เร็วขึ้นนะฮะอย่างเช่นเรากระโดดข้ามไปชั้น75เราลงต่ออีกนิดนึงเราก็จะเจอฟาเรนบิชอปแล้วนะครับผมนะก็จะ ฆ่าฟาเรนบิชอปได้เลยนะครับโดยที่ เราไม่ต้องแบบ ไปไล่ตั้งแต่ชั้น1จนมาถึงชั้น75นะครับผมนะก็100ชั้นเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งดันที่น่าลงนะฮะแล้วก็ มีขยะแพงๆหลายชิ้นนะไม่ว่าจะเป็นดอกวาแล้วก็การ์ดพวกแมงทองพวกฟาเรนเบอร์ซิบัฟอะไรเงี้ยก็ พอมีราคาบ้างนะครับผมนะก็หลักหมื่นนะครับผมนะ ดันที่น่าลงอันดับที่4นะครับผมนะก็ให้เป็นดันซาร่าแล้วกันดันซาร่าเนี่ยให้เพื่อนๆดูคลิปนี้นะครับคลิปการลงซ้อนทีละ2ตัวนะครับผมนะก็ดันซาร่าเนี่ยจะมีข้อเสียอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของเวลาที่มันนานมากๆนะครับใครที่ลงซาร่าทีละตัวแล้วลง17ตัวหรือว่าลง18ตัวหรือลง10ตัวเนี่ย ก็จะรู้ดีนะครับว่าดันซาร่าเนี่ยมันค่อนข้างกินเวลาเราเยอะมากนะครับถ้าเรานะครับผมนะ ลงดันซาร่าเนี่ย แบบว่าเขาเรียกอะไรนะ แบบว่าไม่ซ้อนตัวละครนะครับโอ้โหผมบอกเลยว่า มัน หนักหนาสาหัสมากนะครับ ที่ ทำให้เราแบบว่าเสียเวลาไปกับการลงดันเนี้ยเยอะมากนะครับผมนะก็แนะนำให้ดูคลิปการลงซ้อนนะครับ มันก็จะทำให้เราลงซ้อนได้เร็วขึ้นนะครับ แล้วก็ทำให้เราแบบว่า ทำให้เราประหยัดเวลาในการลงได้มากขึ้นนะครับผมนะดันซาร่านะครับผม ก็แนะนำให้เพื่อนๆทุกคนนะครับไปดูคลิปนี้แล้วก็เป็นดันที่น่าลงนะครับอันดับที่4นะครับ ที่น่าลงมากๆเลย แล้วก็อันดับสุดท้ายนะอันดับที่5นะฮะ ที่แนะนำให้เพื่อนๆไปลงนะครับผมนะดัน Advanced นะฮะ AOGH นะครับผมนะถามว่าดันนี้มันเป็นดันเก่าแล้วล่ะแต่ทำไมผมแนะนำให้ไปลงนะครับผมนะดันนี้มันเป็นดันเก่าก็จริงแต่ว่าตอนช่วงนี้ครับ ราคาขยะดันนี้ดีนะครับแล้วก็ได้เงินค่อนข้างเยอะตกต่อตัวเนี่ยเกือบเกือบ M เลยนะครับผมนะใครมีหลายๆตัวเนี่ยวนได้หลายๆรอบก็ได้หลาย M เลยนะครับแล้วก็มีโอกาสได้ลุ้นการ์ดเรียวแอมดาเลียสด้วยนะฮะหรือว่าบอสตาเขียวนะฮะก็ใบละประมาณ 3-4 พันนะก็ถือว่าคุ้มอยู่นะครับดันพวกนี้ก็ลงใช้เวลาตกต่อตัวประมาณ15นาทีนะครับ ถ้าใครแบบเร็วๆหน่อยก็ไม่ถึง15นาทีก็มีเหมือนกันนะครับมันจะไปใช้ตรงที่ว่าดันเนี้ยมันจะช้าจุดๆหนึ่งก็คือ บอสห้องซ้ายห้องขวานะที่มันเกิดช้าเกิดเร็วนะอันนี้ขึ้นอยู่ที่ดวงนะครับผมนะแล้วก็ผมก็เคยบอกเทคนิคไปแล้วนะว่าถ้ายิงทีละตัวเนี่ยถ้ายิงทีละตัวก็จะทำให้ บอสเนี่ยเกิดได้เร็วขึ้นนะครับผมนั้นก็ลองดูแล้วกันนะครับผมก็ใช้เทคนิคนี้มาเดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้าผมเก็บเวล เสร็จเร็วผมก็จะลง ดันนี้ต่อนะฮะแล้วก็เดี๋ยวผมก็จะหาเงิน M จากดันอื่นด้วยนะครับผมนะก็จะได้ประมาณ40กว่า M 50M อะไรประมาณนี้นะครับ ก็5 dungeon หลักๆอ่ะที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ยก็เป็นอีก5 dungeon ที่เราทำได้ยาวๆเลยในปี 2024 นี้นะครับ ใครที่เล่นเกมนี้นะครับปีนี้กะว่าจะเล่นอีกยาวๆอ่ะใครที่ซื้อแต่ตัวละครหลายๆตัวแล้วก็น่าจะอยู่กันไปอีกยาวๆเนาะลุ้น rare ลุ้นการ์ดแล้วก็เล่นคอนเทนต์สนุกๆกับเพื่อนๆอะไรเงี้ย ผมแนะนำว่าก็5 dungeon เนี้ยน่าลงดันนะครับผมนะอีกดันหนึ่งที่ผมแถมให้นะเมื่อเร็วๆนี้ผมทำคลิปไปก็คือดัน Infinity Space นะก็อีกดันหนึ่งที่แนะนำให้ลงไปล่าการ์ด Peony นะครับช่วงประมาณเดือน2เดือนนี้น่าลงนะครับเพราะว่าการ์ดมีโอกาสราคาสูงนะครับผมนะใคร drop แล้วก็ถือว่าโชคดีนะครับผมนะ ส่วนใครยังไม่ drop นะครับผมก็ขอให้ drop นะครับผมนะการ์ด Infinity Space เนี่ยได้ฮิต100นะครับก็ถือว่าเป็นของดีของ rare เลยนะครับผมนะ ก็แนะนำให้เพื่อนๆลงไปล่ากันนะครับผมนะก็มันน่าจะดีขึ้นมากๆเลยแหละนะครับผมนะ และนี่ก็คือทั้งหมดนะฮะที่ตั้ม29มาแนะนำเพื่อนๆทุกคนนะฮะให้ลงไป ล่ากันในปี 2024 นี้นะครับวันนี้ก็เป็นวันเด็กแห่งชาตินะขอให้ทุกคนนะฮะ เล่นเกมให้มีความสุขนะฮะตลอดทั้งปีเลยนะครับผมนะคิดอะไรก็ขอให้สมหวังปรารถนาทุกคนเลยนะครับผมนะ มันเกี่ยวไหมเนี่ยนะครับผมนะอ่ะโอเคนะครับผมนะก็ ก่อนจะลากันไปนะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามช่องนี้ด้วยแล้วกันนะครับผมนะเดี๋ยวมีคลิปดีๆอย่างอื่นมาแนะนำเพื่อนๆก็เดี๋ยวมารับชมกันนะครับส่วนนี้สวัสดีครับ
Yes, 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 skip, skibidi dip, skibidi double.